เกิดท่านอยู่ติโยท่านแล้วเนาะดาวไกลหน่อย
นี่นะคะ มาเยี่ยมลูกๆหลังเวที
คุณนา เอา อันจะรับตาไหมล่ะ
อันนั้นกับหมอลำเด้นี่นะนางใส่ชุดอยู่น่ะกับหมอลำคือกันนะนะ
อันนั้นหมอลำเบตัน
หมอลำเบตัน
หมอลำเบตัน
หมอลำเบตันคือกันค่ะ
ค่ะ
กับหมอลำคือกัน
สุดไม่ดอก
อายน้องอาย
เก่ง
อายรู้บ่ว่าผู้ใดน่ะ
รู้ไหมคะรู้ไหมคะที่หนูถ่าย
ป้าโบบอกสิว่าผู้ใด
ไหว้ลงกราบลงก่อน
กราบลงก่อนจะบอก
กราบไหว้ลงไหว้ลงตรงตักใช่ไหว้ลงเออไหว้ตรงตักเลย
ค่ะ
เป็นแม่ครูนะลูกแม่ครู
ตั้งใจเด้ออีหล่าตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อเป็นหมอลำมันได้เป็นหมอลำไม่มีวันตายนะลูก บอกเห็นบ่แม่พัด แม่พัดจักปีแล้วแม่พัดเป็นหมอลำตั้งแต่เรียนอยู่ป.6
ใช่เป็นแม่ครูหมอลำนะลูกใช่น้องอายต้อง เก่งๆเหมือนแม่ครูเลย
แม่พัดเป็นมาตะโดดแล้วแต่ว่าแม่พัดว่าเฒ่าคือเก่า
น้องอายอยากเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งบ่ลูก
เป็นนางเอกเบอร์หนึ่งไหม
นั่นแหละ
แม่พัดยังซ้ำเก่าอยู่พัดว่าเฒ่าจักเทียแม่พัดเกิดโดนซื่อๆได้นั่นน่ะว่าเนี่ย
แม่คะจักหน่อยเนี่ยค่ะก่อนนั่นล่ะค่ะจักหน่อย
จักหน่อย
จักหน่อยเนี่ยแม่
อันใดก่อนใด
เอาดาว
ดาวไกลเอาพูดภาษาโอ้ย เป่ายิงฉุบกันจ้านะ
เอาผู้ใดอยากได้ก่อนใด
ฉันขอใกล้หน่อยก่อนสา
ใกล้หน่อย
ขอใกล้หน่อยก่อนสา
คุณกับฝากกันมาแล้ว
ใกล้หน่อยใกล้หน่อย เอาใกล้หน่อย
ไกลหน่อยไกลหน่อยพะนะเอาไปเอาจัดให้ค่ะ
โอ้ยของพังซะเนาะ
มาใส่หมอลำมาอยากหมอลำ
มาตาใส่นั่นน่ะ
แม่ ไกลหน่อยแดนสยาม จานเกตแก้วจ้าปากกาเอามาแต้มคอแซมตา เสียวกล่องไหนด้วย
กล่องไหนเก่าแล้ว
นิทานดาวไกลหน่อยประวัตินั่นเป็นจังใด อ๋อละมันนั่นสิได้ เอามาว่าเป็นก่อน พอได้สอนซุ้มเด็กผู้เกิดรุ่นบ่ทันหู มาฟังดูตายายเฒ่าบ้านของเราอยู่ชายป่า ในวันหนึ่ง ได้มีพระธุดงค์นั้น นาปักโบยังอยู่บ่ไกลเอาอันนี้
ฟังลำ
สองตายายนั่นก็ได้ ตั้งใจใส่อยากทำบุญ เสี่ยวอย่างน้อยยายใส่จังหันในตอนเช้า ไก่ของเฮานั้นได้เท่า ฟังเสียงยายเล่าเว้า ว่า ไก่ของเฮานั้น ลูกยังน้อยเฮ็ดจังได้โอ้ยบวกปิดตาลูกแล้วบ่เห็นหน้าหมอลำ
ติดตาดาวไก่น้อย
คิดหาหยังก็บ่ได้ นอกจากไก่ของเฮา เอาก็เอาน้อยยายเฮ็ดใจ ง่ายจังหัน พร้อม ไก่ซ้อมดูเจ้าของเว้า จิตใจเหงา ฟังคำเว้า คือเป็น กลาง แม่ไก่นอนอยู่ใต้ลางปีกสองข้างกอดลูกน้อย น้ำตาย้อยย่านแต่ตาย หันสิหนีพระอาทิตย์ใดกลัวสิใหญ่ฟูม ปาก ต้องรู้จักคุณน้อง แม่ลบ่หนีสิยอม มวย ถึงเขาสวยมาตองตามองดูลูกอ่อน จิตอาวรณ์ลูกหน่อยก็เลยเอิ้นให้ตื่นมา ลูกมาสาลูกลาแม่สิตั้งจอมแพง แสงตะเวนเหลืองลอง แม่บ่ยังเดินนาง เท้า เพิ่นสิเอามันดาเจ้า ทำอาหาร ตอนเช้าตู จื้อก่อนรับบ่ได้ จักสิเลี้ยวเบิ่งกล้องใดแหม่จื้อก่อนรับบ่ได้แล้วบัด
จ้ามวนหลายมวนหลาย
ลูกคำเอ้ยให้คอยดูน้อง
แฟนครับ
เด้อเจ้าลูกผู้โต ลูกผู้น้อยก็อย่าแอวเด้อคำลูกคนโตก็คือกัน อย่าได้ลังแก น้อง น้ำตาน้องลิน ย้อย ลูกกับพ้อยน้ำตาลัง โอ้ยเฮ็ดอีหยัง ก็บ่ได้ มีแต่ให้ว่าใส่กัน โอ้ยยังสมีผู้จำได้อยู่ ตากับยายว่านั่นพากันลูกทำอาหาร เห็นหรือเพิ่นจับมันดาไปเชือดคอ นกแกง ตม หัวอกโตมองดูเจ้า ตอนแม่ถึกไฟเผา พันล้นเจ้า ผู้เป็น แม่ อุ้ยกูน่ะฟังหมอลำแม่ ลูกผู้ใหญ่นั่นแม่ก็เลยสวนเอาน้องน้องอ้าวได้หอดตีบได้ตีบมาวันนี้ สิตายพร้อมมาพำกัน อ๋อแต่ว่าทอนั้น พากันแล่นเข้ากองไฟ ก็เลยมรณะตายย้อนห่วงน้ำมันดา เจ้า เกิดเป็นดาวอยู่ทั้งฟ้า อานิสงส์ได้หนุนส่ง พี่น้องเอ๋ยเลยเอิ้นดาวไกล น้อย อยู่ทางป่าได้สองเห็น น้อแฟน น้อง
โอ้ยมันจะเปิดแผ่นเอา
ที่นี่สวดทรงวิญญาณหนูยิ่งกว่านี้
โอ้ยยายไปเสียเปรียบกูละบัดนี้
ไปบ่ได้เปรียบหมู่แล้ว
เขามาหาข่อย